ครับ สวัสดีนะครับผม ก็กลับมาพบกับสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ใช้พื้นที่ฟรีนะครับในการเก็บข้อมูลนะครับ ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับหรือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกะไบต์นะครับผม สามารถใช้ทั้งมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับ แอปตัวนี้ก็คือชื่อว่า terabox นะครับ เป็นคลาวด์ของประเทศญี่ปุ่น นะครับ อันนี้แล้วผมเคยทำ วี โอ หนึ่งไว้นะครับ เป็นใช้กับ พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ ส่วนคลิปวันนี้ผมจะพามาสมัครใช้งานนะครับสำหรับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลฟรีนะครับ เช่นรูปภาพวิดีโอนะครับที่อยู่ในเครื่องเรา เราสามารถย้ายมาลงที่ terabox ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจัดเก็บ นะครับพื้นที่ให้เปลืองในโทรศัพท์ของเราได้นะครับผม หรือสำรองข้อมูลนั่นเอง อ่ะก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์ไปเลยครับว่าคำนี้ครับ terabox เราก็จะเจอ โลโก้แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบผมเนี่ย นะครับ มีคำว่าเปิด ก็ให้คุณผู้ชมเปิดเข้าไปเลย ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกไปเลยว่าเห็นด้วยครับ คราวนี้แหละครับ เขาจะบอกให้ล็อกอินด้วย terabox นะครับ ด้วยอะไร มีสองอย่าง สามอย่างนะครับ คือเข้าสู่ด้วย Google นะครับ หรือ Gmail นั่นเอง เข้าสู่ด้วย Account Facebook นะครับ เข้าสู่ด้วยระบบอีเมล หรือไม่ก็สร้างบัญชีใหม่นะครับ อ่า พอสร้างบัญชีใหม่เขาก็จะมีให้เราสร้างนะครับ อยู่สามตัวเลือก ในที่นี้ผมแนะนำนะครับ อ่า ให้สร้างเป็นด้วย Google ละกัน นะครับ นี่พอมาที่ Google แบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกเลยครับ เลือกเมลนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับ จะเข้าด้วย Google เราต้องสมัครอีเมลก่อนนะครับ พอสมัครอีเมลได้แล้วนะครับ พอสมัครอีเมลได้แล้วคราวนี้ก็มาเข้าแบบที่ผมบอกนะครับ อ่านี่ครับ เขาบอกว่าเปิดใช้งานการสำรองข้อมูล ภาพถ่ายอัตโนมัติเลยไหม เราผมแนะนำให้เราเปิดการสำรองข้อมูลแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆให้ซิงก์กับมือถือของเรานั่นเอง อ่าเนี่ยครับ เขาให้อนุญาตไหม ให้กดอนุญาตเลย อ่า พอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ นี่เขาก็จะเข้ามานี่ครับ terabox แล้วจะมีการให้เราอัปโหลดไฟล์เข้ามานะครับ ในที่นี้มุมล่างด้านล่างนะครับ จะมีไฟล์ นะครับ อันนี้ก็คือหมวดหมู่นะครับ อันนี้คืออัลบั้มรูปนะครับ โอเค นี่คืออัลบั้มรูปนะครับที่สำรองนะครับ อ่า วิธีการใช้งานนะครับไม่ยากเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ให้คุณผู้ชมนะครับ ผมปิดตรงนี้ก่อนเนาะอ่ะ ให้คุณผู้ชมไปที่มุมบนนะครับ เป็นรูปบวกนะครับ อ่า แล้วเขาจะให้เราเลือกนะ เห็นไหมครับ จะมีภาพถ่ายวิดีโอ อัปโหลด เพลง เอกสารนะครับ เดี๋ยวที่ในที่นี้ผมขอเป็นวิดีโอแล้วกัน เพราะว่าผมอัดวิดีโอไว้เยอะพอสมควร นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ สำรองมาอยู่ในนี้ให้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอเป็นตัวอย่างสักหนึ่งอันก่อนนะ จะได้ไม่นานนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเลยครับ นี่ครับ วิ่งเข้ามาแล้ว นี่คือการอัปโหลดข้อมูลสำรองนะครับ แต่ก็ต้องรอหน่อยนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอมันก็จะหลายเมกนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปก็น่าจะแป๊บเดียว โอเคครับ หลังจากที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟล์วิดีโอก็มาอยู่ใน terabox แล้ว เนี่ยครับ เพียงแค่นี้เองครับ ง่ายๆ ใน terabox นะครับ สามารถจัดเก็บข้อมูลได้ถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับ หรือเทียบเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกะไบต์นั่นเองนะครับ ก็คือข้อมูลที่จะเก็บเข้าไปนี่เยอะมากนะครับ มีรูปมีวิดีโออะไรก็ยัดเข้ามาได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะเต็ม เพราะว่าหนึ่งเทราไบต์นี้มีจำนวนเยอะมากนะครับ เทียบเท่ากับ external hard disk นะครับ ที่ซื้อมาได้เลยนะครับ ข้อดีนะครับ ผมเคยบอกก่อนหน้านั้นเป็นวิดีโอที่ผมสอนในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือการที่เรามีคลาวด์ออนไลน์อยู่นะครับ หรือ terabox นะครับ ที่ใช้งานเนี่ย จะมี ข้อดีก็คือออนไลน์อยู่นะครับ ไม่มีวันหายแน่นอนนะครับตราบใดที่เรามีรหัสกับ อินเทอร์เน็ต ส่วนแฟลชไดรฟ์กับ external hard disk นะครับ บางทีเราอาจจะลืมอยู่ห้องหรือทำหายไปนะครับ แล้วข้อมูลที่อยู่ในนั้นก็จะหายไปด้วย แต่ส่วนในคลาวด์นะครับ เขาสำรองอยู่ในคลาวด์อยู่แล้ว ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตรับรองว่าเราสามารถเอาข้อมูลออกมาได้แน่นอนนะครับ อันนี้คือข้อดี ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ วันนี้ผมมา สอนวิธีการสมัคร แล้วก็วิธีการอัปโหลดเข้าไปในเครื่องนะครับ หรือเข้าไปในคลาวด์จากเครื่องไปในคลาวด์นะครับคลาวด์ terabox ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับมือถือนะครับ ที่ผมบอกนี่คือใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ ส่วนที่ผมสาธิตอยู่นี้เป็นระบบ Android ส่วน iOS ก็เหมือนกันครับ ใช้งานได้เหมือนกันขั้นตอนเหมือนกัน แค่ไปอัปโหลดในแอป App Store เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปวันนี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้า เอ็น เอ็น สอนคอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไร ก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ